ไม่บอกไม่ให้กินแล้ว
เอ็ก
มึงอย่ากินข้าวกับน้ำปลาเยอะ
กินข้าวต้ม
นี่
ลมนี้
กันครับ นี่ข้าวต้ม
ในถังเนี่ยเหรอ
การทำสีเขียว
เอาไป ตาก็ชอบกินเค็ม
ตรงไหน อยู่ตรงไหน
เนี่ยดูหาดูตรงนี้
ในถังมะถังต้มอ่ะ
น้ำมันเหลืองป่าเข็มแล้ว
อู้อากาศครึ้มมาแล้วทีนี้
ไม่เดี๋ยว สองคนคงกินไม่หมดหม้อเนาะเดี๋ยวหน่อยว่ะ
<laughs>
ไม่ไหวแน่เรา
แบ่งแต่แบ่งให้ถ้วยนั้น ใส่มากใจมันกินมดนี่นะ
หมดที่คืนนี้กินข้าวแล้ว
ฮะ หมดแล้ว
เจ๊มึงชิมก่อนมันจะใส่โอ้โห อ่ะ ดิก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 เลย
เดี๋ยวไม่กินแล้ว
ลองชิม
การนุ้ยไปไงนะ
เนี่ย
เอาให้ได้นะ
นึกว่าได้ไปแล้ว
ลองชิม
ขู่กันก๊กก๊กก๊ก
ขอพริกหน่อย
เราก็นึกว่านกป่า
จะใส่น้อยมันไม่ค่อยเผ็ดหรอก
เฮ้ยทำไมมันไม่ออกมาสักทีวะนกเราก็เรียก ทีนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ไหว เก็บนกเลยไม่ออกมาสักทีเราก็เดินไปดูที่มันนกป่าหรือนกเขา
นกพิรันเหรอตรงนี้ผมเดินไปกับเด็กอ่ะ
ใช่
ผมบอกแล้วมีคนเป่านั่น
ก็เทพก็จะไปตั้งอ่ะ
นกกำลังจะลง
หืม
บอกมือเทพ
เท้าเลยเนี่ย
<laughs>
เทพออกแล้ว
อืม
ตรงนี้เนี่ย
ไปหาสามกุ๊กเลย
เจ๊บอกว่าสามกุ๊กก็ลงตีพลาดไปทีแล้ว
อ๋อ
กำลังลงเยอะ
ไปครับลุยกันครับ ต่อนก กระจานรุดอีกแล้วทริปตาก1 คืน 2 วัน หัวต้องเดินผ่านแน่แล้ว เนี่ย
ใครวะ คุณเขียนเหรอ
ไปกันเลย
ไหนไหน ไหนที่ฟัง
แต่รุดมันตก
อันนี้นกใครวะ
จำให้พี่รัน นี่ก็มีปลาเนาะ
เจน <coughs> ไปงู้นดีกว่านะ เฮ้ย <coughs> โอ้ยไอ
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
แล้วพี่รันนะอันนี้นกพี่รันเหรอ
เขาเป่าปาก ปิวปากให้เลย
กำลังเข้าเนี่ย
เดินเดินไปเรื่อยๆ
ตรงนี้มีนกขันนะ
เข้ามาใกล้ครับผม แต่ไม่ยอมล้มร่วมต้นนะครับ โอ้สองตัวครับผม อยู่ต้นเดียวกันนะครับไม่เข้ามาหานกตัวเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเจ้าสิงโตนะครับ เนี่ยเกือบได้แพ็คคู่นะครับมันไม่ยอมเข้าข้างอีกข้างหลังนะครับ เข้าตีข้างหน้านะเหยียบข้างหน้านะ ตรงที่คู่มันติดนะครับผม ไม่รู้ว่าผมได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเอาลงมาดูนะครับ ว่าได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ โอ้ เป็นไงกันบ้าง สุดสุด โอ้ ปลาเผาครับ
ถ้าเราพี่เต็มแบบว่าเมื่อคืนนะแต่นะ
ไหน
โทรศัพท์อ่ะ
เต็ม
ก็ผมเสียบขาไว้คือนะ
นกเผาอะไรนะอาจารย์
น้ำมันเดี๋ยวเช้า
นี่หอ
กระเดา
แล้วติดหน่อย
ยอดสะเดา
<laughs> สะเดาเผา
มีหา 10%ข้าวคืนนะ
โอ้แม่ครัวก็ทำอะไร
แบบรถก่อนไหม ไอ้ลูกน้อยอ่ะ
ครับ
ขั้วหนูจ้า
ขั้วหนูนะเมื่อคืนจานรุดจัดมาให้ 10ตัว
เป็นไงพี่
สุดทุกตัวเลยนกฝั่งนั้นนะโอ้โห
ดึงหน้าดูอ่ะดึงแบบ ดึงนกเราจะออกอย่างเดียวเลย
เจอซุดตั้งแต่เช้าเลย <laughs> อย่าลั่นสองข้างเลย
สุดจริงๆนกฝั่งนู้น
สองรอบ
มีคนเล่นหรือเปล่าวะไอตัวนั้นจ้องอยู่ประมาณสักศอกแหละ บินเข้าไปปุ๊บ ธรรมดาจังยังไงก็ต้องโดดใส่คอนทรงนั้น บินดุมากเลยนะ
ไอตัวตรงนี้เหยียบบนหลังคันฟาดเลย
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยก็เลยซะไปหน่อยเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้
พอเหยียบหลังคันฟาดตกใส่จะตั้นหน่อยตกใจแฮะมันหายไปเลย เออวะแน่นอนจริง
พเนียดนี่หว่าอยู่เนาะ
หลอกกูวะ โอ้ย
พเนียดนี่หว่าตายแล้วกูอย่างเงี้ย
ติดนัดนึงตรงนู้นนู่นก็เยอะตรงนู้นนะ
ผมก็ถือกล้องมันด้วยนะ
ฝากไว้ท่าไปนะ
เด็กก็จัดมาอีกหนึ่งแต้ม
เดินลงไปในนาแตกพึ่มเลยนกลงข้าว
ตัวเล็ก
ฝนตกไปแล้วครับหมดสิทธิ์ต่อได้ครึ่งวันที่สองครับ ฝนตกไปแล้วจะเลยแต้มรวมตัวนี้เท่าไหร่ ประมาณ
11
6 7 8
11
ผมสี่ครับ
สงปลา4แต้มจานนุ้ย2แต้มผม2แต้ม
10แต้ม
เต็ก2แต้มไอ้เต็ก1แต้ม ต้องเก็บแล้วครับ ฝนมา
ที่ร้านสามนี่เหรอ
ฝนมา2
สองหรือสามที่ร้าน
2
ร้านสองก็เก้า
นี่เอาข้าวให้ผมหน่อยพี่
เตรียม3มันบินมาจ่อปากนับได้ไหม
มันมีเวลาอีกหน่อยก็ไม่แน่กำลังท่าเลย มาหมดเลยมาหมดเลย
ฝนมามันมาใหญ่เลยนะฝนเนี่ย
ของพี่ด้วยเลยเราต้อง เอายักษ์ไว้แค่ของ พี่ดำ เราจะได้ถึงนู่นแล้วก็
เก็บมาให้หมดเต็กของเราอะ
ที่เอากราฟวัดโบสถ์เราต้องเอามาหมดเลย
ผ้าคลุมไหมไม่ต้องคลุมไปอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ต้องคงไม่ได้
เปียกก็โตเปียกเนาะกลับบ้านแล้วอะ
เอานกขอด้วยเนาะ
นกเอาไว้นั่นแหละนกข้ามาก็ได้
คนเป็นการคน
แต่ตัวนี้แต่เราจะไปลบห้างก่อนไหม
แล้วเลยเข้าบ้านเลย
เราจะเป็นการคน
เข้าบ้านไป เลยไปเลยไม่ต้องลบหรอก
ทีเดียว
ลงเลย
มัดไม่ได้
ของมันมีอะไรสิ
อ้าวเตรียมตัวกลับบ้านกันครับ มีผิดหวังไปหน่อยบนมาก่อน
นั่งหลังไปไหม
ถ้าไม่งั้นแล้วมึงเอ้ย
โอ้โห
เต็มที่เลยป่าเนี่ย
นกอย่างเข้าอ่ะ
คนยังไม่เข้าเลยเนี่ย
ตัดใจพิษเดินกลับอีกว่าอยู่ คนเดียวนอนเนาะเลย
เยอะตั้งว่าซัดเลยว่าตอนที่เราลงจอดนะ
เออ